ถามพี่พัฒน์ก่อน ไม่รู้เหรอเขากระโดงเนี่ยรักชาติไหม
ค่ะ อ่าฮะ
เขากระโดงเนี่ยหัวสวเนี่ยมึงรักชาติไหมรักใคร
โอ้โหอันนั้นน่ะ
พี่พัฒน์
รักแบบ
อย่าตลกอย่าตลก
อ่า
อย่าตลก อย่าตลกอย่าเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นคุณเอาตรรกะอะไรมาว่าคนไทยไม่รักชาติใครมั่งไม่รักชาติ
ค่ะ
ไอ้คนที่คิดแตกแยกก็คือตัวคุณนั่นแหละคุณพิพัฒน์ บอกให้ไม่มีนโยบายส้นตีนอะไรเลยไอ้เหี้ยเออาก็อ้างรักชาติอ้างรักชาติรักชาติ ไอ้เหี้ยคิดอย่างนี้ได้ไงวะ
ค่ะ
ขอพูดก่อนได้ไหมนิดนึง
ค่ะ
คุณเอาบรรทัดฐานอะไรเอาตรรกะอะไรมาพูดว่าใครรักชาติไม่รักชาติ
อ่า
ถามนายพิพัฒน์ก่อน รัชกิจประสานเนี่ย ถามก่อน คำว่าไอ้รักชาติไม่รักชาติคุณเอาอะไรตรรกะไหนมาพูดว่าใครไม่รักชาติใครรักชาติ อย่าอ้างฮะอย่าอ้าง ไม่ต้องมาอ้างแล้วครับว่าใครก็เขารักชาติทุกคนนะครับ ไม่ต้องมาทำเป็นว่ามึงรักชาติอยู่คนเดียวอย่านะ ปะโถ ทุเรศ บอกจริงทุเรศ ผมถามตัวคุณนั่นแหละ ตัวคุณนะตัวสร้างความแตกแยก ไม่มีนโยบายหรือไงฮะคุณ อะไรนะชื่ออะไรนะ
พิพัฒน์
พิพัฒน์คุณไม่มี
รัชกิจประการ
นโยบายอะไรเอามาพูดกับเขาเหรอแม้เป็นถึงรัฐมนตรีคมนาคมแต่ก่อนเขาเป็นรัฐมนตรีกีฬาวันนี้มาคุมคมนาคมเพราะว่าศักดิ์สยามมีคดีอยู่ในปปช
อ่าฮะ อืม
รถเคนไอ้ที่เคนถล่มลงมาเนี่ยคุณทำอะไรอยู่
อ่าเดี๋ยวเรื่องรถเคนเดี๋ยวมี
อมพงามอะไรอยู่
ค่ะ
อมพงามอะไรอยู่แล้ววันนี้จะออกมาพูดเรื่องการหาเสียงรักชาติไม่รักชาติขอโทษนะ กูเนี่ยคนไทย
ค่ะ
ไอ้เหี้ย กูนี่เกิดแผ่นดินไทย กูเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย กูทำชื่อเสียงในบอลอาชีพทีมชาติไทย ไม่ต้องมาถามแล้วว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ไม่ต้องมาบอกว่าใครไม่รักชาติเขารักชาติตัวเอง แต่อย่ามาเอาเป็นประเด็นบอกเขาบอกแล้วไง
อืม
มัน มีกระทั่งโหน นะ
อืม
มีทั้งโหน มีทั้งอ้าง ประเด็นอะไรมาหาเสียงอะไรนี่อยู่ใน นี่อยู่ในนโยบายเหรอ ถามก่อน อย่าตลก ไอ้เหี้ยนี่ขำกิ้งลิงกับหมาอย่าตลก
ใช่ ถูก
ถามพี่พัฒน์ก่อน ไม่รู้เหรอเขากระโดงเนี่ยรักชาติไหม
ค่ะ อ่าฮะ
เขากระโดงเนี่ยหัวสวเนี่ยมึงรักชาติไหมรักใคร
โอ้โหอันนั้นน่ะ
พี่พัฒน์
รักแบบ
อย่าตลกอย่าตลก
อ่า
อย่าตลก อย่าตลกอย่าเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นคุณเอาตรรกะอะไรมาว่าคนไทยไม่รักชาติใครมั่งไม่รักชาติ
ค่ะ
ไอ้คนที่คิดแตกแยกก็คือตัวคุณนั่นแหละคุณวิพัฒน์ บอกให้ไม่มีนโยบายส้นตีนอะไรเลยไอ้เหี้ยเออาก็อ้างรักชาติอ้างรักชาติรักชาติ ไอ้เหี้ยคิดอย่างนี้ได้ไงวะ
ค่ะ
ทั้งโหนทั้งอ้าง
อ่ะ
แหมเอามาคุยเป็นประเด็นปะโถขอโทษนะไอ้กวก หาเสียงอย่างคุณนะถ้าบอกถ้าไม่ได้อยู่เงี้ยมึงไม่มีทางได้เป็นรัฐมนตรีหรอก
อ่ะแล้วอย่างนี้เขาเรียก
ความ
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่า
สามารถก็ไม่ได้เรื่อง
ไหม
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นผมบอกประชาชนต้องสั่งสอนกับคนปากพวกนี้
อ่า
เขาเรียกปากระยำ
สั่งสอนยังไงดี
ปากระยำ
สั่งสอนยังไงดี
ฮะก็ไม่ต้องเลือกแม่งไง
สั่งสอนยังไง
ไม่ต้องเลือกให้สูญพันธุ์ไป
อ่า
มีที่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยนโยบายมีไม่พูดมาพูดว่ารักชาติไม่รักชาติพ่อมึงตายกูเนี่ยรักชาติ
อ่า
แล้วมึงจะรักชาติน้อยกว่ากูป่ะ ถามมันก่อน มึงพูดอย่างนี้มึงดูถูกประชาชนเนี่ยไอ้สัตว์
อืม
พรรคการเมืองมึงดีนะเหรอ ของมึงดีกันเหรอ เฮนถล่มไอ้เหี้ยมึงย้ายผู้ว่าแล้วรถไฟเขาว่าโดมมึงทำอะไรกันมึงนั่งทำอะไรกัน โอ้โธ่ไอ้สันดาน อายุก็ไม่ได้มากกับผมเท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เหี้ยเสือกผมงอกเกิดมาผมงอก
<laughs>
ไอ้สัตว์
นะนี่ไงเพราะว่า
พูดอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ถูก
พูดอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ถามก่อน ถามว่าเอกนิติก็ดีสุภจีดีตรงไหนอ่ะ ถ้าคุณแน่จริงคุณก็เอานโยบายออกมาพูดเดี๋ยวได้เอานโยบายมาพูดชนกัน
อ่ะเขาเป็น อ่ะ
ไม่ใช่คุณมาพูดว่าใครรักชาติใครไม่รักแล้วก็มาเอกนิติเอกนิติขอโทษนะประชาชนน่ะเขารู้ว่าใครเป็นใครไม่ต้องมาชี้นงชี้นำหรอกมึงจะพูดอะไรว่านโยบายถามก่อนวันนี้ภูมิใจไทยมีนโยบายอะไรอะไรคนละครึ่ง
อืม
คนละครึ่งพัด
คนละครึ่งพลัส
นี่บุญคุณเหรอ
คนละครึ่งพลัส
บุญคุณเหรอ
อ่า อ่า
แจกคนคนละหมื่นไม่ดีกว่าเหรอ9 คน 9 ล้านไม่ดีกว่าเหรอ แหมเวลาเขา9 ล้านมาแหมทำเป็นจะเป็นจะตายโหงตายห่า ขอโทษนะอย่าเคลม อย่าเอาผลงานของเขาไปเคลมและทำมาบอกว่าตัวกูดีขอโทษนะอย่าหาเสียงแบบกะโหลกกะลาเขาเรียกอะไรรู้ไหมไอ้กล้วยทอด
อืม โทษ <laughs>
หาเสียงไอ้กล้วยทอดไอ้เหี้ย
เออ
ไม่พูดมากเจ็บคอเพราะภาษาวัยรุ่นอย่ามาสู้ลิงอย่ามาสู้ลิงเหมือนบังเอิญเหมือนกับไอ้เอิญเอิญแม่งแน่นอน
นะ เออ เออ
แต่นี่เป็นนักการเมืองแต่ทำเป็นตีฝีปากทำเป็นแหมโถเขาดูหน้าก็รู้แล้วสมองแค่ไหน คิดเหี้ยอะไรไม่เป็นเราไอ้เหี้ยได้แต่เกาะเขาอย่างนั้นน่ะแหละแล้วก็ขึ้นมา ขอโทษสุภาพสตรีนะไม่นั้นนะไม่มีองค์กร ของเอกชนเจ๊งหรอก แหม ทำเป็นเหมือนดูดีแล้วถามว่าสุภจีจะสู้ดรเชนได้เหรอยศนันท์วงศ์สวัสดิ์อ่ะ
โอ้ยแต่เขาบอก
สุภจีมาจากไหนอ่ะ
อืม
ฮะ สุภจีจะสู้ใครจะสู้จุลพันธ์ได้เหรอ สู้ได้เหรอ
เออสุภจี สุภจีสู้จุลพันธ์ได้เหรอ
โอ้โห
ใช่ป่ะเพราะจุลพันธ์นี่รัฐมนตรีช่วยคลังมา
ถามก่อนเคยยุ่งอะไรกับการเมืองเคยมาทำอะไร โอ้โธ่
ก็
บอกวันนี้ต้องให้ประชาชนก็ตัดสินใจขอโทษถามคุณวิพัฒน์ก่อนว่าคุณเอาข่าวที่ไหนมาครับคุณไปอยู่ในหลืบไหนมาฮะคุณไปแอบอยู่ในกะลาที่ไหนฮะ
รอบนี้เนี่ย เออ อ่ะฮะ
เขาหาเสียงกันเขาก็หาเสียงเขาเอาจุดดีของเขาออกมาพูด ใครจะโจมตีใครโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยไม่มีโจมตีใคร
ใช่
คุณวิพัฒน์พูดเพื่ออะไรฮะเพื่อจะเป็นสร้างประเด็นนะฮะ สร้างประเด็นให้รักชาติสร้างประเด็นแหละครับ
ก็เพื่อ ถูก
ขอโทษ คุณอยู่ตั้งนานเพิ่งมาพูดได้2
อ่าฮะ
วันแล้วออกมาพูดทำเป็นเหมือนใครเขารู้จักคุณนะคุณเป็นรัฐมนตรีไม่มีใครเขารู้จักคุณเลย
ค่ะ
ว่าพิพัฒน์รัชกิจประสานเป็นใครเพราะคุณไม่เคยมีแสดงออกทางสังคมของการเมืองไม่เคยแสดงตัวออกมาอะไรเลยดีแต่เป็นอีแอบอยู่ข้างหลังแล้วก็แอบอยู่ข้างหนู
อืม อืม
อย่าพูดนะ
เพิ่งจะเห็น เพิ่งจะเห็นหัวก็อีตอนที่มีเคนถล่มไง
นั่นแหละเคนถล่มก็รัฐมนตรีคมนาคมรับผิดชอบรับผิดชอบอะไรครับย้ายผู้ว่ารถไฟ
ที่ออกมาบอกว่า อ่ะ
แล้วที่อย่างนี้คุณบอกว่ารักชาติเขากระโดงทำไมไม่เอาล่ะครับ
อ่ะ อ่ะ ไอช่วงที่
เขากระโดงหัวสว เอาแล้วพวกคนที่เสียชีวิต32ศพทำไงครับ เอาเงินหลวงไปอุดนะฮะ
อ่ะอ่ะ ถูกไหมฮะ
แล้วพวกเดี๋ย
แต่ประเด็นคืออะไรนะคะ
ว ผู้ที่เสียชีวิตนะเอาเงินหลวงไปอุดเหรอครับ
อืม
หรือยังไงฮะไอคนที่ตายก็ตายไปเหรอครับ
อืม
ไอคนที่มีผลประโยชน์ก็อยู่กันไปเหรอฮะ
อ่า
เฮ้ยบ้านเรานี่มันลืมง่ายแล้วไอ้สื่อบางตัวก็ไม่เห็นออกนะ ไม่ออกอะไรเลย คนตายก็ตายไปแหละครับยังไงฮะ
อ่า
รัฐบาลทำอะไรฮะลอยตัวเป็นเทวดากันเลยครับ พวกเทวดาทั้งหลาย อะไอ้ลูกเทวดา นั่งเห่านั่งพูดกันไอ้เหี้ยคนตายไปกูไม่สนน้ำท่วมตายกี่ศพกูไม่สนเขาก็โดนกูไม่สน หัวสวกูไม่สนและอยากยังหน้าด้านหน้าทนจะมาเป็นรัฐบาล
อืม ค่ะ
พอเดี๋ยวพรรคอื่นพรรคเพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลมึงก็มาแล้วม็อบมาเต็มหมด
ถูก
ขอโทษนะประเทศชาติชิบหายบอกว่าคนเหี้ยๆอย่างนี้เลยฮะ ไม่รับกติกากันดีกว่าเห็นไหมฮะ โธ่
เดี๋ยว
เนี่ยเขาบอกมารับตำแหน่งวันแรกถนนยุบเคนถล่มไฟไหม้ เป็นไงฮะสารพัดนะ สารพัดสถานการณ์ร้ายๆเต็มไปหมด ยังหน้าด้านหน้าทนมายืนพูดสแกมเมอร์เขาปราบไม่ได้ก็พวกมึงทั้งนั้นนะเปล่า เขาเชื่อได้ว่าเป็นพวกคุณหรือเปล่า
ถูกต้อง
เที่ยวไปโยนความผิดว่าสแกมเมอร์มาจากโอ้ย จะมีนักการเมืองพรรคเพื่อไทยใครอะไอ้นงไอ้เนไอ้พวกเฮียนั่นนะมันไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทย อย่ามั่ว ไทยชนกอย่ามั่วพวกมึงมั่วไม่ได้แล้วโค้งสุดท้ายจะมาเปิดว่าพรรคเพื่อไทยตรงนี้เป็นของพรรคนี้มันขอโทษ ทุเรศ นะเล่นการเมืองสกปรกไอ้เหี้ย
อืม
ขอโทษเถอะ
นี่ไงประชาชนเขาถึงตั้งคำถามไงว่าถ้าอยากจะให้คดีเขาอะไรนะคดีเขากระโดงเดินก็ต้องเลือกเพื่อไทยเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยนะคือจุดเริ่มต้นในการที่จะไปเอาคดีเนี้ยให้เดินหน้าแล้วก็ ถ้าอยากจะให้คดีฮั้วสวเดินหน้าก็ต้องไปเลือกเพื่อไทยถูกไหมฮะแต่ถ้าอยากจะให้คดีฮั้วสวก็ดีเขากระโดงเนี่ยมันเงียบคุณก็ไปเลือกฝั่ง ฝากฝั่งของ ที่มันมีคดีนี้ได้เลยค่ะ
คนแก่คนเฒ่าที่คนทำงานตากตำนาไร่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับลุกก็โอยนั่งก็โอยเนี่ยครับเบาหวานความดันไขมันตับไตหัวใจปอดม้ามวันนี้สมุนไพรตราดีของเราดีที่สุดแล้วดีจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกใช้กันมากว่า
อืม ค่ะ
20 ปี แล้วก็อยู่คงทนมาอย่างนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเบาหวานความดันไขมันวันนี้อยู่จริงๆนะครับเราไม่ใช่เป็นอาหารเสริมเราเป็นยานะฮะเป็นยามีอย.ทุกอย่างพร้อมครบชุดเพราะฉะนั้นนะท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์วันนี้เข้ามาสนับสนุนรายการเลย
อือฮึ ใช่